สวัสดีค่ะทรายนะคะ ปกติแล้วเนี่ยทรายก็เป็นคนที่ทำงานค่อนข้างหนักนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยการทานผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อเสริมสร้างนะคะไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีคอลลาเจนต่างๆนะคะ แล้วก็ลองมาหลายยี่ห้อแล้วค่ะ แต่ว่ามีคอลลาเจนหนึ่งตัวค่ะที่ตอนนี้นะคะทรายปลื้มมากๆนะคะ แล้วก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะว่าคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยดียังไงนะคะ เดี๋ยวทรายจะมาบอกกันเลยค่ะว่าคอลลาเจนตัวนี้มีอะไรที่เด่นกว่าคอลลาเจนตัวอื่นนะคะ ซึ่งนี่ค่ะ Bodyshape Collagen หมื่นมิลลิกรัม plus Gluta สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะทรายลองทานได้มาเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ แล้วก็บอกไว้ก่อนเลยว่าดีมากๆค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะนอกจากจะมีคอลลาเจนถึงหมื่นมิลลิกรัมนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยอย.นะคะให้ทานนะคะได้สูงสุดเนี่ยถึงหมื่นมิลลิกรัม แล้วทรายเนี่ยก็ได้ลองมาหลากหลายยี่ห้อแล้ว ก็จะมี สี่พัน บ้าง หกพัน บ้างนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยได้ถึงหมื่นมิลลิกรัมเลยนะคะ ไม่ต้องไปทานตัวอื่นเลย แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมีกลูต้าด้วยค่ะ ที่เป็นสารที่ให้ความความความขาวขึ้นนะคะ แล้วก็ใครที่อยากมีผิวขาวแบบทรายแบบนี้นะคะ ปกติเนี่ยเพื่อนถามมาเยอะมากนะคะ ว่าทรายทำไงถึงมีผิวขาวค่ะ ก็นอกจากที่ทรายดูแลตัวเองแล้วนะคะทรายก็ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยค่ะ ซึ่งทำให้ผิวขาวขึ้นจริงๆนะคะ ปกติแล้วเนี่ยคอลลาเจนค่ะไม่ได้ทำให้เราผิวขาวขึ้นนะคะ อาจจะเป็นความเข้าใจผิดของหลายๆคนนะคะกลูต้าค่ะที่เป็นสารที่ให้ความขาวนะคะ แต่ว่าคอลลาเจนเนี่ยจะช่วยเติมเต็มนะคะผิวพรรณของเราให้ดูเต่งตึงนะคะ ปกติแล้วเนี่ยคอลลาเจนค่ะในร่างกายก็จะสร้างได้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจะหยุดสร้างหรือว่าทำงานช้าลงนะคะ ประมาณอายุ ยี่สิบ ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ย Bodyshape นะคะคอลลาเจนหมื่นมิลลิกรัมกลูต้าเอ่อ plus กลูต้าสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเนี่ยช่วยเราได้อย่างดีเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีวิตามินซีถึง หกสิบ มิลลิกรัมนะคะที่ช่วยในเรื่องของ ช่วยดูดซึมนะคะให้คอลลาเจนเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะคะทำให้เราเห็นผลได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ทานค่ะทานง่ายมากๆนะคะจะเวลาที่ทานเนี่ยจะมีเดี๋ยวเราเดี๋ยวไซจะมาชงให้ดูเลยค่ะว่าเป็นยังไง ในกล่องนะคะจะเป็นแบบนี้แล้วก็ในหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าซองนะคะ รูปแบบซองก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกล่องสีชมพูแบบนี้ แล้วก็จะมีเขียนว่าเอ่อ Bodyshape Collagen หมื่นมิลลิกรัม plus Gluta สองร้อยห้าสิบ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้นี่อ่านี่นะคะ ก็ซองก็จะเป็นแพ็กเกจน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวไซจะ ชงให้ดูเลยค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ปกติแล้วเนี่ยคอลลาเจนแบบหลายๆตัวค่ะ พอทานแล้วเนี่ยจะมีกลิ่นของเอ่อ ปลาทะเลน้ำลึกนะคะ จะเป็นกลิ่นคาว แต่ว่าตัวนี้ค่ะไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นคอลลาเจนเกรด เอ เลยทีเดียวค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาคนให้ดูกันค่ะว่า ตัวนี้ค่ะละลายน้ำง่ายมากๆนะคะ นี่ แล้วก็คนแบบนี้เลยนะคะ ปกติแล้วค่ะ เวลาที่เราทานนะคะ จะชงใส่แก้วแบบนี้ก็ได้นะคะ ผสมน้ำเย็นนะคะ หรือว่าถ้าบอกว่าไม่มีเวลาเนี่ยเหมือนทราย ก็อาจจะออกไปทานข้างนอกได้นะคะ ก็ชงใส่ขวดน้ำเล็กๆค่ะ แล้วก็เขย่าอันนั้นก็จะทำให้คอลลาเจนเนี่ยละลายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวคนให้ดูสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพอคนแล้วเนี่ยสีของคอลลาเจนเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อ่า นี่นะคะ คอลลาเจนค่ะที่ทรายชงเมื่อกี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พอชงออกมาแล้วเนี่ยจะได้น้ำสีออกชมพูแดงๆแบบนี้นะคะ จะเป็นน้ำใสๆค่ะ เห็นได้เลยนะคะว่าละลายหมดแก้วจริงๆนะคะ ไม่มีเศษคอลลาเจนหลงเหลืออยู่ใต้ใต้นี้เลยนะคะ ก็ ละลายได้ดีมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทรายจะลองทานให้ดูนะคะ ทานแล้วรู้สึกสดชื่นมากๆค่ะ แล้วก็ ทำให้ไม่มีกลิ่นคาวของคอลลาเจนนะคะ ที่จะทำเป็นสกัดจากปลาทะเลน้ำลึกอีกด้วยนะคะ ใครที่สนใจค่ะ อยากจะ ทาน ลองทานคอลลาเจน Bodyshape นะคะ คอลลาเจน หมื่นมิลลิกรัม plus Gluta สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ ก็สามารถติดต่อกับทรายก็ได้หรือว่าหาซื้อได้ตามช็อปนะคะของ Bodyshape แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ